เก้าเลี้ยวเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดนครสวรรค์มีการสันนิษฐานที่มาของชื่อเก้าเลี้ยวมาจากการเพี้ยนเสียงเรียกจากคำว่าเก่าเลี้ยวหรือเก่าเลี้ยวที่แปลว่าถึงแล้วเป็นคำที่พ่อค้าจีนในอดีตตะโกนบอกในท่าหรือท้ายเรือว่ามาถึงแล้วซึ่งก็คือตลาดเก้าเลี้ยวในปัจจุบันหรืออาจมีที่มาจากความคดเคี้ยวของเส้นทางเดินเรือแม่น้ำปิงสมัยก่อนนั้นการเดินทางจากปากน้ำโพต้องผ่านคุ้มน้ำถึง9คุ้มหรือ9เลี้ยวก็จะมาถึงชุมชนแห่งนี้ ในอดีตชาวจีนอพยพมาตั้งรกรากที่เก้าเลี้ยวเกิดเป็นชุมชนชาวจีนแล้วก่อตั้งศาลเจ้าเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคือศาลเจ้าพ่อหมอหรือเจ้าพ่อหว่ากวางกงหรือเจ้าพ่อสามตาความเป็นมาของศาลเจ้าพ่อหมอมาจากคำบอกเล่าขององค์ประทับร่างทรงเจ้าพ่อหว่ากวางกงว่าท่านได้เสด็จมาประทับที่เก้าเลี้ยวตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3ในยุคนั้นเกิดโรคระบาดยังขาดวิวัฒนาการทางการแพทย์ความศักดิ์สิทธิ์ขององค์เจ้าพ่อหมอที่ช่วยรักษาชาวบ้านที่เจ็บป่วยโดยเชิญองค์ท่านประทับองค์กงหลวนแล้วองค์กงหลวนจะไปชี้สมุนไพรให้ชาวบ้านเก็บมาต้มทำเป็นยาในการรักษาโรคจนหายจากโรคภัยชาวบ้านชุมชนเก้าเลี้ยวเกิดความศรัทธาเป็นอันมากจึงเป็นที่มาของชื่อเจ้าพ่อหมอจวบจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันอำเภอเก้าเลี้ยวมีศาลเจ้าอยู่2ศาลคือศาลเจ้าพ่อหมอ และศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่เก้าเลี้ยวเป็นศาลเจ้าของชาวจีนไหหนำทุกครั้งเมื่อมีงานประจำปีหรืองานเทศกาลต่างๆของศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่เก้าเลี้ยวจะมีการอัญเชิญเจ้าพ่อจากศาลเจ้าพ่อหมอไปประทับที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่เก้าเลี้ยวและเมื่อจบจากพิธีการต่างๆแล้วจึงจะอัญเชิญท่านกลับสู่ศาลเจ้าพ่อหมอ กงหลวนคือไม้ที่มีลักษณะคล้ายเกี้ยวหรือเปรียบได้กับที่นั่งหรือที่ประทับขององค์เทพจะพบมากในศาลเจ้าของชาวจีนไหหนำศาลเจ้าพ่อหมอจะใช้กงหลวนเพื่ออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในศาลเจ้าพ่อหมอคือองค์เจ้าพ่อหว่ากวางกงประทับเพื่อเชิญท่านเสด็จไปในขบวนแห่เจ้าพ่อเก้าเลี้ยวซึ่งจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกๆปีเพื่อเป็นการไปโปรดลูกหลานที่ตั้งโต๊ะอาหารและผลไม้เพื่อเป็นการรับเสด็จเจ้าพ่อทุกๆพระองค์ ในบางคราวเมื่อเจ้าพ่อได้ประทับร่างทรงแล้วร่างทรงจะเชิญองค์กงหลวนตั้งบนถ้วยใบเล็กๆหรือถ้วยน้ำชาด้วยขาเดียวตั้งอยู่อย่างนั้นทำให้เป็นที่อัศจรรย์ใจแก่ผู้พบเห็นกงหลวนศาลเจ้าพ่อหมอเป็นกงหลวนที่เก่าแก่ที่สุดยืนยันได้จากรอยเว้าที่สึกเป็นรอยนิ้วมือเกิดจากการจับองค์กงหลวนมาเป็นระยะเวลานานสำหรับชาวเก้าเลี้ยวถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่นับถืออย่างมาก งานสืบสานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่เก้าเลี้ยวจัดสืบเนื่องมากกว่า100 ปีอ้างอิงได้จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์บันทึกจดหมายเหตุการเสด็จประพาสต้นของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งที่แวะที่บ้านเก้าเลี้ยววันที่ 16 สิงหาคม พุทธศักราช 2449 มีความตอนหนึ่งว่า พวกจีนแคระเจ้าของไร่อ้อยหลายเท่าแก่ด้วยกันมาเชิญเสด็จไปที่เรือเขาทำไว้ถวายตกลงเรายอมไปเรากลับมาเป็นราชาตามเดิมมีผู้คนมากมายมีพินภาคไทยพินภาคจีนและมาล่อเป็นอันมากมีธูปเทียนมาเชิญให้ขึ้นบก ได้ขึ้นไปบนเรือนตั้งโต๊ะเครื่องบูชา มีโต๊ะเก้าอี้หุ้มแพรเตียงนอนมุ้งแพรอย่างจีนทั้งนั้นอุทิศถวายไว้ให้เป็นที่สำหรับพักข้าหลวงไปมาต่อไป จีนเม่งกุยเป็นหัวหน้า จากบันทึกดังกล่าวแสดงให้เห็นว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเสด็จขึ้นมาบนฝั่งที่บ้านเก้าเลี้ยวซึ่งมีนามเม่งกุยเป็นหัวหน้าชาวจีนได้นำพิณพากย์จีนคาดว่าน่าจะเป็นการแสดงดนตรีจีนหรือว่าเหล่าโกมาแสดงมาล่ออันอาจหมายถึงการแสดงคณะเสือไหหนำเพื่อรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งในปัจจุบันเกี้ยววางดนตรีจีนเก็บรักษาไว้ที่ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่เก้าเลี้ยวเป็นเกี้ยววางเครื่องดนตรีจีนเดียวกับที่ปรากฏอยู่ในภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว งานประเพณีลอยเรือสำเภาเป็นประเพณีที่อยู่คู่กับศาลเจ้าและชาวเก้าเลี้ยวมาช้านานซึ่งเป็นพิธีที่เชื่อกันว่าเป็นการบรรเทาความทุกข์โศกโรคภัยเคราะห์เข็นเวรกรรมให้ลอยไปกับแม่พระคงคาเรือสำเภาเปรียบเสมือนได้ดั่งตัวแทนองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่เก้าเลี้ยวที่ช่วยบรรทุกสิ่งที่ไม่ดีนำฝากลอยไปกับแม่พระคงคาอาหารแห้งเปรียบเสมือนเสบียงที่เตรียมไว้สำหรับภพภูมิข้างหน้าให้มีกินมีใช้อาหารคาวเปรียบเป็นการถวายบูชาขอบคุณแม่พระคงคาที่ประทานให้เราได้ดื่มได้ใช้การตัดเล็บตัดผมใส่ในกระทงเปรียบได้กับการตัดเคราะห์เข็นเวรกรรมที่ติดตัวเรามาให้สิ้นสุดที่ชาตินี้ซึ่งพิธีการปล่อยเรือสำเภาจะทำพิธีบริเวณแม่น้ำปิงหน้าศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่เก้าเลี้ยว โบ๊ะเชงอีอยากสร้างเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่ๆที่หน้าศาลเจ้าเป็นคำพูดขององค์ประทับร่างเจ้าพ่อหว่ากวางกงพร้อมกับชี้มือมาที่นายวิวัฒน์วรันอริยะประธานกรรมการศาลเจ้าพ่อเก้าเลี้ยวในงานวันเกิดเจ้าพ่อเก้าเลี้ยวประจำปี 2564 นายวิวัฒน์วรันอริยะประธานกรรมการศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่เก้าเลี้ยวเล่าให้ฟังว่าผมก้มกราบที่เท้าท่านทันทีผมแน่ใจว่าท่านเป็นเจ้าพ่อมาประทับจริงๆเพราะเรื่องนี้ผมได้คุยให้พี่สาวขณะเดินทางมาร่วมงานนี้โดยที่ยังไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยท่านเจ้าพ่อบอกว่าถ้าจะสร้างเจ้าพ่อขอให้สร้างองค์เจ้าแม่สวรรค์เทียนโหเซียบ้อความสูง9 เมตรท่านให้เหตุผลว่าบ้านเก้าเลี้ยวมีองค์เจ้าแม่สูง9 เมตรต่อไปบ้านเก้าเลี้ยวจะเจริญรุ่งเรืองขอให้ทำเพื่อลูกหลานคนบ้านเก้าเลี้ยวเรา จุดเริ่มต้นของการสร้างองค์เจ้าแม่สวรรค์องค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตามดำริของเจ้าพ่อหว่ากวางกงผมในฐานะประธานศาลเจ้าพ่อเก้าเลี้ยวเมื่อรับบัญชามาแล้วผมบอกกับตัวเองว่าผมจะต้องทำให้สำเร็จสมความปรารถนาของท่านให้จงได้เกิดมาชาติหนึ่งเมื่อมีโอกาสที่จะสร้างคุณประโยชน์ให้กับบ้านเกิดทำเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินเกิดทำเพื่อตอบแทนคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้ปกปักรักษาชีวิตและให้ความสุขความเจริญแก่ครอบครัวตระกูลอึ้งตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี่คือปณิธานที่ผมตั้งใจตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ด้วยพลังศรัทธาของชาวเก้าเลี้ยวร่วมกันสืบสารงานประเพณีศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่เก้าเลี้ยวเป็นศูนย์รวมจิตใจผู้คนจะหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรร้านค้าขายบ้านเก้าเลี้ยวจะมีโอกาสต้อนรับผู้มาเยือนธุรกิจเจริญรุ่งเรืองเงินทองสะพัดชาวบ้านเก้าเลี้ยวจะอยู่ดีกินดียิ่งยิ่งขึ้นไป